ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กับพบพ่อกับบ่าวเลาะท่งคือเก่านะครับ วันนี้ก็สิพามายามรอบกบนะครับ ใส่ไว้ค่ำๆนะครับเดี๋ยวไปลุ้นนำกันเลยครับ มีโต๊ะบ่ครับนี่ นี่ครับไม้ อันนี้ปลานะครับ นี่ครับไม้ มีโต๊ะบ่ครับมึงหลังแรกเลยครับนี่ วางไว้อย่างที่เลยครับไม่ได้คุ้มอะไรยัง อู้นี่ครับ แต้มหนึ่งอยู่ครับปูหนึ่งตัวครับ กบน้อยครับ ใส่ป่นครับ ไปลุ้นทั้งพี่ครับ นี่หลังหนึ่งครับ โอ้บ่มีหยังเลยครับ ฟ้าวครับฟ้าว มันบ่มีกบมั้งครับ ซื้อไป หาหกหลัง บ่ถือครับถือตัวเดียว เบิ่งแล้วในหลังนี้มีบ่นี่ โอ้นี่ครับหลังนี้ก็มีอยู่ครับ นี่ครับ ใส่เดียวกันเลยครับใส่ป่น กบหนึ่งปูหนึ่งเหมือนกันครับ ใส่พอได้ป่นครับ ไปลุ้นฟังพูนเลยครับบัดนี้ ทั้งนี้หลังหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็น เป็นคลองหางอ่างเก็บน้ำนะครับ บ่รู้ว่าสิมีกบบ่ อู้ เอาแล้วครับ บ่น่าเชื่อครับ กบอยู่ฝั่งพี่ครับอู้นี่ครับกบเฒ่าแล้วครับผม ท่านผู้ชมครับ อ๋อเต็มรอบแล้วครับ สองแต้มครับ โอ้โหมันมันครับ ไปรุ่นหลังต่อไปครับ นะครับทางนี้มีบ่เนาะครับ มีหยังเขาบ่ครับนี่ บ่มีตัวนั้นบ่อู้หลังนี่เฝ้าครับ มีแต่หอยครับ เสียงไก่ป่าขันได้หลายครับ ไก่ป่าเพียบเลยครับ เหลือ เหลือหลังเดียวนะครับ หลังสุดท้าย ท้ายไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่าครับ มาลุ้นนำกันเลยครับ มีหยังเขาบ่ โอ้ยบ่มีหยังเขาเลยครับ มีแต่หอยครับ อืม กัดหลังหนึ่งมั่งเด้เนาะ เขาสองตัวเกียบเลยครับ หมดแล้วครับสุดท้าย ครับก็สรุปผลงานครับมานี่ สี่แต้มนะครับ นะครับ สวยๆเลยครับ งาน แจ่มครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ